อานนท์
ก็สวัสดีนะครับเอฟซี
เมืองใต้ต่อไป
คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
ราชสักการะบูชา
มาเจอกันกับ
ด้วยเครื่องบูชามากมาย
พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
สูงค่า
พระประธานจรดซุ้มนะครับ
ก็ให้ชื่อว่าบูชา
พิมพ์นี้นะครับ
ในบูชา
จะเป็น พิมพ์ที่ค่อนข้างจะสวยงามครับโดยเฉพาะองค์นี้นะครับ
อานนท์ ชาติยิ่งนี้
เนื้อแก่มวลสารนะครับ
ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะ
มวลสารจะปรากฏทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ธรรมชาตินะครับ
อานนท์
พระสมเด็จวัดระฆังครับ
เราจะปรินิพพาน
ที่ต้องมีนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้างด้วยมวลสารพิเศษนะครับ
กุสินารา
ผงมวลสารพิเศษห้าอย่างนะครับ อย่างที่
ใหญ่ๆสาวัตถี
เอฟ ซี ได้ ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังมาก็จะรับรู้นะครับ
และพาราณสี เมืองเหล่านั้น
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเน้นเหมือนเดิมนะครับ พระที่หาดูได้ยากนะครับ
มาดีมาก ล้วนแต่ศัพท์เข้ามาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
เน้น มวลสารนะครับ
อานนท์
ทั้งด้านหน้าและหลังนะครับ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ค่อนข้างจะดูง่ายนะครับองค์นี้นะครับ
เมืองกุสินารามนี้ ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่
โดยเฉพาะมวลสารนะครับจะปรากฏ
มีราช ผู้พันธนา
เห็น
อุดมสมบูรณ์
ได้ชัดเจนนะครับ
ผู้คนมากมาย
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
มีเสียงเพลง
สำหรับ พระองค์นี้นะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับ โดยเฉพาะ
อีกประการ
ด้านหน้านะครับ
ร่างกายปรินิพพานรุ่งเรือง
จะมีมวลสาร ชัดเจนมากนะครับ
ปริพาชก
มวลสารจะ
ซึ่งเป็นนักบวชนัก
ของพระสมเด็จนะครับ จะดูได้ชัดเจนนะครับ
ก็จะเป็น
แล้วก็ด้านหลังนะครับ
ที่สามารถ
จะมีรอยปิแยกนะครับตาม
ความ และความศรัทธา
ตามด้านหลังนะครับ เป็นหนังเรียบนะครับวงนี้นะครับ หนังเรียบนะครับ
สิ่ง
รอยปิแยกตรงด้านหลังนะครับตรงขอบนะครับตรงขอบทั้ง
ยิ่ง ทุกแห่งแรกสมัย
ด้าน
แต่ใน
ซ้ายมือและขวามือเนี่ยจะมีรอยปริแยกนะครับ
สิ่ง
รอย
จึงชื่อว่า
รอยแตกเนื่องจากการกด
สงคราม แล้ว
แม่พิมพ์นะครับ
ข้าของเรา
แล้วก็
กษัตริย์
การตัดแม่พิมพ์นะครับ สมัยโบราณนะครับจะต้องมีนะครับ
สงครามชนะ มี
มี
ความอดทนบากบั่น
รอยปิแยกให้เห็นนะครับรอยแตกนะครับรอยแตกรายงานนะครับ ก็จะมีนะครับนั่นนี่คือเป็นพระที่ธรรมชาติมากๆครับ
เมื่อโคตมี เดินทางมา
พระองค์นี้นะครับ
อา
เป็นพระที่
ได้เข้า
ดูค่อนข้างจะง่ายได้นะครับ เพราะว่า
ข้องใจมาก
หนึ่งนะครับ ด้านพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาถูกต้องนะครับ แล้วก็
เห็น ไม่ได้
การกดแม่พิมพ์นะครับ ลาการตัดขอบข้างก็ดูง่ายมากๆนะครับ
สถานที่
สำหรับที่ท่าน
ให้ระลึกถึงเรา
ที่ดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ
มี
ทั้งแม่พิมพ์และมวลสารก็
หนึ่ง
จะค่อนข้างดูง่ายมากครับสำหรับองค์นี้นะครับ
อา สถาน
เป็นพระที่
สวด
สวยงามนะครับ เป็นพระที่ดูได้แบบค่อนข้างง่ายดายนะครับ
สอง
สำหรับที่ท่านที่ดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ
ศาสนา
ค่อนข้างจะ
สาม
แม่นครับแม่นยำก็จะ
ปัตนะมฤค
ร้องอ๋อเลยครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ
ที่พระราชดาวิธี
ผมจะให้ท่านดูครับเม็ดมวลสารนะครับที่
และสุดท้าย
สมเด็จโต
ที่พระเราปรินิพพาน
นำมาผสมนะครับจะดูค่อนข้างแบบง่ายดายนะครับมีเม็ดมวลสารทั้งด้านหน้าและหลังนะครับองค์นี้นี่
เที่ยวจาริกไปยัง
ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถ้าใครที่
ใจ
ดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ
โดยรอบสถานที่
แม่นนะครับก็ จะร้องอ๋อนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ ดูข้างหน้านะครับ
ในอาณาจักรนี้มีสตรีเป็นอัน
จะ
เข้ามาเกี่ยว
ค่อนข้างจะติดชัดนะครับมีเส้น
เป็น
สังคติบางๆนะครับ
เป็นปี เป็น
แล้วก็มีเส้นแซมด้านล่างนะครับจะออกเส้นแซมนี่คือ
เป็นผู้เลื่อมใส ในพระ
ที่มีเส้นแซมลางๆนะครับนี่ก็จะเรียกว่า
ที่สุดจึงเป็น สตรี
พระสมเด็จ พิมพ์พระประธานจรดซุ้มนะครับสังเกตดูนะครับปลายเกศนะครับจะสะบัดนิดหนึ่งนะเนื่องจากการกดแม่พิมพ์ด้วยมือนะครับ
การ ทำให้เราไม่ได้สตรี นั่ง
ธรรมชาตินะครับพระสมเด็จวัดระฆัง
จำเป็นต้องนั่ง
ที่ต้องมีนะครับ
แล้วจะปฏิบัติอย่างไร
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับเอฟ
ถ้าจะ
ซีนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ดู ก็อยากพูดด้วย สนทนาด้วย
และทีมงานจะหาพระสมเด็จสวยๆงามๆอย่างนี้มาให้ท่านดูเป็นประจำครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้